มาค่ะ วันนี้เอาให้คุ้ม น้ำยังไม่อาบค่ะ หน้าก็ยังไม่ได้ล้างเลย ใครที่อยากให้ปูทำทรงผมทรงไหน เม้นมาเลยค่ะ แต่งหน้าตั้งแต่6 โมงอะค่ะ ยังไม่ได้ล้างหน้า ไม่ได้เติมแป้งด้วย ใครที่อยากให้ปูทำทรงผมทรงไหนให้ดูเม้นกันมาเลย มีใครดูไหมเอ่ย เอ้า ตากล้องนี่มาตลอดเลย <laughs> สวัสดีจ้า ใครอยากให้ปูทำทรงผมทรงไหน เม้นมาเลย เดี๋ยวปูจะทำให้ ก่อนอาบน้ำอะ เรามาดีไซน์ทรงผมแบบเก๋ๆ ทรงผมที่มันแบบน่ารัก ทรงผมที่แบบเซ็กซี่ เวลาเราไปถ่ายรูปกันปะ อยากได้ทรงผมแบบไหนเอ่ย อย่างนั้นเดี๋ยวปู เนี่ย ทรงเนี้ยก็ได้แล้วนะ หนึ่งทรง ทรงนี้ก็หนึ่งทรงแล้วนะ ถักเปียได้ไหม คลิกๆ ได้จ้ะ จะเอาเปียสองข้าง หรือว่าเปียรวบไปข้างหลังดีเอ่ย ขอฟูฟูอ่ะ ฟูฟู แบบไหนวายุ ฟูฟูเหรอ ฟูฟูมันต้องยีนะ ขอเป็นทรงสุดท้ายได้ปะ ถ้าฟูฟูมัดแบบนี้ได้ไหมอะ ถ้าฟูฟูเราต้องไอ้นี่เลยอะ แต่วันนี้เราแต่งหน้ามาแล้วนะ ทรงนี้ก็ได้นะ ทรงนึง เดี๋ยวเปียผมก่อนก็แล้วกันเนาะ เปียผมให้เบียร์ก่อน เปียแบบสองข้างปะ เปียแบบสองข้างไหมเอ่ย เออ หัวเราะ แป๊บนึงนะ จัดให้เบียร์ก่อน ใคร ที่ อยากให้ปูทำผมทรงไหนเม้นมาเลย เดี๋ยวปูจัดให้ <laughs> เออ กอดกูอาบน้ำ ว่างไว้ว่าง ไม่หรอก ก่อนไปอาบน้ำไง มีอะไรทำ เม้นมาโลดจ้า ได้เมิด เปียผมมา เอาสองข้างเนาะ จัดเลยจ้ะ เห็นไหมเนี่ย เปียฮะ เปียมาข้างหน้านิดหน่อย เก็บให้หมดเลยก็ได้ เอาทรงพจมานใช่ปะ สองข้างครับ ไปถ่ายรูปออกทริปยังไม่เคยเห็น จริงดีเบียร์ สองข้างเหรอ ไม่ใช่เหรอ จะให้เปียสองข้างไปปะล่ะ แต่มันต้องดูชุดเราด้วยอะว่าเราใส่ชุดแบบไหนแล้วเราก็ต้องทำทรงผมเราต้องดูสถานที่อีกอะ เราถึงจะได้ทั้ง ชุดแล้วก็ได้ทั้งทรงผมที่มัน แมทกับ สถานที่แมทกับการที่เราจะไปถ่ายรูปอะค่ะเบียร์ ได้อยู่นะ แค่นี้พอปะ วันนี้เป็ดไม่มา เป็ดก็ยังมีนะ เป็ดเก็บอยู่ อ่ะ ได้ ถึงไม่ได้ไปถ่ายก็ เปียให้ดู ยุ อยู่เปล่าวะ แกล้งเพื่อนอะ พี่สมัยนี่สงสัยต้องชอบฟูฟูเหมือนไอ้ยูแน่เลยวะ ไม่เอานะเว้ย ขอเป็นทรงสุดท้ายนะ ถ้าเกิดจะให้ทำจริงอะ เฟีย เออวันนี้พี่ว่าง พรุ่งนี้ไม่ได้ไปทำงานไง หาอะไรทำ พรุ่งนี้หยุด วันนี้ก็เลยนอนดึกได้ ใครจะเอาทรงไหนบอกมา ทรงไหนเหมาะกับปูสุด แคปหน้าจอมา ทรงไหนเหมาะกับปูที่สุด แคปหน้าจอมาเลยจ้ะ โหวตป้าโหวตป้า ทรงไหนเหมาะกับปูที่สุด ทรงผมทรงไหนเหมาะกับปูที่สุดเดี๋ยวปูทำทรงนั้นไป ไอ้นี่ อันนี้เปียสองข้าง ไม่ดึงหลวมๆนะ นี่เปียแบบแน่นเลยอะ นี่สองข้างค่ะ จะดูข้างหลังไหมอะไม่รู้ว่า แบ่งเท่ากันไหมอะจะดูก่อน เมื่อกี้ไม่ได้ดูอะค่ะว่าแบ่งเท่ากันไหมช่วยกันดูนะ เท่ากันไหมอะ สองข้างไง ได้แค่นี้แหละ ผ่านไหมเอ่ยเบียร์ผ่านไหมสองข้างเหรอ ผ่านเปล่า ไม่เคยเห็นเปียผมใช่ปะ อันนี้แบบแน่นเลยนะ ถ้าเกิดเอาขึ้นก็เป็นอีกทรงหนึ่งได้เลยนะเนี่ย นี่อีกทรงหนึ่งก็ยังได้เลย เราเป็นคนชอบแบบ ทำผมทรงนู้นทรงนี้ได้หมดนะ แคปหน้าจอมานะ ทรงไหนเหมาะกับโปรที่สุด อันนี้ทรงพจมานนะเนี่ย แก่แล้วนะ มีใครให้ปูทำทรงไหนมันเนี่ย เม้นมาจ้ะ มอส ฟูอายุลองดูฟูแล้วเนี่ย แค่ไป20% มาแป๊บเดียวค่ะ อีพี่บ้า <laughs> กูบ้า หามึง อัดไปเดี๋ยวกระลบกับยู กูก็สิลบออกกันละ ยูพี่โหน่งมาเบิ้งอ่ะ จำพี่โหน่งได้ปะ ผมยาวมาก ปะขอนแก่น ขอนแก่นกำลังกลับโอ้ยหัวเต้มาสวน สิไปทันหรือ ไปที่หยังขอนแก่นกลับบ้านบ่ กลับบ้านสิคะ ก็อยากกลับอยู่ ท่านได้หยุดงานเลย ก็ได้อีกทรงนึง นี่ก็คิกขุเกิน ง่ายๆเลยค่ะ ใครจะทำทรงผม ออกแบบทรงผมกัน ออกแบบทรงผมให้เข้ากับชุดนะ ได้ไปกี่ทรงแล้ววะ นี่ทรงไหนเหมาะสุด แฮ <laughs> ลืมบาแล้วจริงๆ โอเค นี่ก็หมวย เซอร์หน่อย อันนี้ก็หมวย ยุบหายแล้วอะ คลิปนี้ทำแล้วเดี๋ยวลบออกเลย เสียดายเขา มันแบตจะหมดแล้วแหละ เดี๋ยวก็ตัดไป อันนี้ทรงที่ปูทำเป็นประจำ แค่รวบตึง ข้างหน้า ก็มัดจุกปุ๊บ ทรงนี้กำลังฮิตกัน โอเค ทรงนี้กำลังฮิตกันเลย แล้วก็ ได้กี่ทรงแล้วก็ไม่รู้ แล้วก็รวบแบบ เซอร์เซอร์ แบบเซอร์เซอร์ ผมมันยาวหน่อย สาวเซอร์ นี่ก็ได้อีกทรงหนึ่ง ใครชอบทรงไหน อันนี้จะออกเปรี้ยวๆหน่อย แล้วก็ เราทำมิกกี้เมาส์สักนิดนึง ไม่ใช่เลยมันต้องมัดมาข้างหน้า นี่จะเป็นเหมือนโบแบบเนี้ย แป๊บนึงนะ เอาใหม่ เหมือนจะลืมอะทรงเนี้ย เป็นคนที่ชอบทำทรงผม ชอบแบบ จัดแต่งทรงผมอะค่ะ หลายๆทรง ใครอยากได้ทรงไหนบอกมาเลย เม้นมาเลยค่ะ ผมทำให้ดู ใครแบบเห็นเขาทำแล้วแบบเหมือนจะทำยากอะไรแบบเนี้ย เม้นมาเลย จะเป็นมิกกี้เมาส์ ตรงนี้จะเป็นทรงมิกกี้เมาส์ เป็นโบ มาข้างหน้าหน่อย ไม่รู้ว่าแบ่งเท่ากันไหม โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นโบ มีอะไรปล่อยออกมาหน่อยก็ได้ เป็นสาวแบบนี้ก็ได้ อ่ะฮะ ก็อันนี้ก็จะได้อีกทรงหนึ่ง แล้วแต่คนชอบไง แล้วก็ ทรงไหนเดีย เก็บผมไหมอะ เก็บผมตรงนี้ไหม ถ้าเกิดม้วนแบบนี้เลยนะคะ เราทำมือแบบนี้หยิบแบบนี้ขึ้นมา แล้วก็เอานิ้วชี้กดลงไปค่ะ สำหรับใครที่ชอบทรงผมตรงนี้กดลงไปค่ะ อันนี้จะเป็นทรงผมรับปริญญาเลยแหละ ได้เลยแหละ เนี่ย ม้วนเลยค่ะ พอถึงตรงนี้ สิ้นสุดจากตรงนี้ใช่ปะ แล้วก็ม้วนเลย ไม่ต้องเข้าร้านค่ะ ม้วนเลยค่ะ เราก็ทำได้นะ แต่งหน้า ทำผม โดยที่ไม่ต้องเข้าร้าน มันไม่มีคนจับ เรามีตัวช่วยค่ะ ให้คนจับให้ จับเหมือนเดิมค่ะ ม้วนค่ะ ม้วนเลยค่ะ สิ้นสุดตรงนี้แล้วก็ม้วนค่ะ ทรงผมรับปริญญาอะไรแบบเนี้ย เราสามารถทำเองได้นะ แต่งหน้าถ้าเกิดใครที่แต่งเป็นแล้ว แล้วก็ ทำผมเองอะไรแบบเนี้ย ก็จะครบเลยทีเดียว ก็จะได้ทรงนี้อีกทรงหนึ่ง ทรงผมรับปริญญาได้เลยนะ ตัวนี้เราก็สามารถเปียแล้วก็เก็บข้างหลังได้ อ่าฮะ แล้ว อีเปียแบบไปข้างหลังด้วยนะ นี่อีกทรงนึง แล้วก็จะมีเปียแบบไปข้างหลังอ่ะ จะเปียให้ดู ได้เลย ผมจะยาวหน่อยนะ จับตรงนี้ขึ้นมา จับตรงนี้ ค่อยๆไปค่ะ โอเค เก็บหน้า ก็จะได้ทรงผมตรงนี้ โอเค ปึ๊บ ถ้าเกิดข้างหน้ามันดูแบบเรียบไปใช่ปะเราก็หาอะไรที่แบบ ช่วยแบบเสริมให้มันแบบ มีแบบอะไรอะ ก็ได้อยู่นะ จะเหมือนพุ่มพวง ขึ้นมาหน่อยนิดนึง ให้แบบมันมีอะไร ไปดูหน่อย นะ สวยๆนะ ได้ไหมอ่ะ เอาทรงไหนดีคะ หมดแล้วเนี่ยทำไปกี่ทรงแล้วก็ไม่รู้ นะ แบตจะหมดแล้ว ทรงไหนดีคะวิดูดิ ปกติจะไว้หน้าม้า นี่จะลองไว้แบบ ไว้ให้มันยาวเสมอกันหน่อย ใครยังไม่เคยเห็นปูแชร์กลาง ยังไม่เคยเห็นทรงผมทรงนี้ปูใช่ปะ อ่ะทรงไหนเหมาะกับปูที่สุด ปูชอบทำทรงผมแบบหลายๆทรงอะ ชอบแบบจัดแต่งทรงผมอะค่ะ แปลกๆทำแบบทรง นู่นนี่นั่นไปหลายทรง อ่าฮะ แบบหลายๆทรง นี่ก็ได้อีกทรง แล้วก็ปล่อยลูกผมลงมา โอเค อันนี้ไม่รู้แบบ อันนี้แบบใสๆอ่ะ น่าจะได้ ได้อยู่นะ จะคุยคนเดียวเนี่ย ไม่ได้คุยกับใคร แบตเหลือ 10% เอาแบบฟูๆแบบไฮโซไฮโซปะ มันจะมีทรงหนึ่งที่เห็นแบบพวกดาราเขาทำกันอะ เป็นทรงที่แบบว่าสามารถออกงานได้เลยทีเดียวแหละ ใส่ชุดราตรีใส่อะไรแบบนี้ใช่ปะ ทรงเนี้ยทรงวุ้นเส้นชอบทำ จะทำทรงนี้ จะแบบ เนี่ยตรงเนี้ยแบบ ทำเงี้ย วุ้นเส้นชอบทำให้ตรงเนี้ยฟูๆหน่อย ก็ปล่อยลูกผมตรงนี้นิดหน่อย ทรงพี่วุ้นเส้นนะคะ ก็จะเป็นทรงเนี้ย เป็นแบบ อะไรประมาณเนี้ย อ่ะ นี่ พี่วุ้นเส้นเขา ค่ะ เป็นประมาณนี้เลย เฮ้ย เหมือนจะเหนื่อยแล้วแหละ ขอตัวไปอาบน้ำก่อนดีกว่า ถ้าเกิดทรงเนี้ยที่แบบเรียบๆก็ดี ทรงนี้อีกก็ได้นะ เขาก็จะเอาปลายผมตรงนี้ใช่ปะ มาม้วนๆตรงเนี้ย แล้วก็จะมีกิ๊บติดตรงเนี้ย เขาก็จะทำแบบเนี้ย แล้วก็ใช้กิ๊บติด มันก็จะเป็นแบบเรียบๆแบบเนี้ย อ่าฮะ นี่ก็จะได้อีกทรงหนึ่ง เขาก็จะทำแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็ใช้กิ๊บติดตรงเนี้ย เรียบๆหน่อย ผมก็จะปล่อยหน่อยนิดนึง ก็จะได้อีกทรงหนึ่งแล้ว ค่ะ โอเค อย่างนั้นแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันใหม่ บ๊ายบาย